อ๋อ ซื้อแล้วก็เอาไปอบได้เลยบ่ต้อง
มาแต่สองโมงเช้า
เฮ็ดยาวะ เป็นยาดีหยัง
ดีตับ ดีเบาหวาน ดีเจ็บเส้น
ผักงามมันบ่ได้ขาย
<laughs> อาหารถูกหน่อยพี่เนาะ
เออซื้ออาหาร
สบายดีตอนเช้าๆที่เมือง Thakhek แขวงคำม่วนกับอากาศที่เย็นๆเกือบจะหนาวทุกคน ในตอนเช้านี้ปาดบินจะพาทุกคนมาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดเช้าที่เมือง Thakhek แห่งนี้เนาะทุกคนเพิ่นเอิ้นว่าตลาดหลักสามสิว่าตลาดแห่งนี้เนาะเป็นตลาดที่ใหญ่เลยทีเดียวทุกคนมีตึกที่คล้ายๆกับห้างนี่แหละเนาะแล้วก็จะมีตลาดสดตลาดขายส่งอิหยังต่างๆนานาอยู่ตลาดแห่งนี้ ตลาดแห่งนี้จะเป็นตลาดที่มีพื้นที่กว้างใหญ่คล้ายๆกับว่าเป็นตลาดทั้งขายส่งและก็ขายย่อย ตลาดอื่นๆมักจะมาซื้อข้าวซื้อเครื่องอิหยังต่างๆอยู่ตลาดแห่งนี้เพื่อไปขายต่ออยู่ที่ตลาดอื่นๆเนาะทุกคน ตลาดหลักสามบรรยากาศในตอนเช้านี้จะเป็นจั่งใดนั้นอย่าลืมไปติดตามพร้อมๆกันเด้อ
ตลาดหลักสามที่เพิ่นน่าจะขายเป็นพวกผักพวกหมากไม้พวกอิหยังที่เห็นรถจอดกันเป็นหลายๆคันนี้น่าจะเป็นรถที่เอาผักเอาหมากไม้เอาเครื่องอิหยังมาส่งอยู่ในตลาดนี้ แล้วก็มีคนมารับซื้อเอาไปขายต่อประมาณนั้นทุกคน ก็น่าจะคล้ายๆกับตลาดออซี่ในนครหลวงเวียงจันทน์
เอ้ของลาวเขาเฮ็ด
โดยโดยขายเป็นธงเป็นธงจังซี่เนาะ
เออ
ขายส่งหวะ
เออขายส่งเลย
อ๋อ
ช่วงนี้ถุงสี่สิบพัน
อ๋อ
ช่วงนี้มันหนาวมันปลูกยาก
อ๋อโดยโดยโดย
ตามฤดูกาลมัน
โดย
บางเทื่อก็ เศร้ากว่าพันมันก็อิงตามมันขึ้นมันลง บ้านเฮา
ช่วงใดมีคนหลายนี่ช่วงเช้าๆนี่หวะ
ตอนประมาณตอนเช้านี่แหละไปหาประมาณตอนนี้หาประมาณสิบโมงเช้านี่
อ๋อเข้าใจ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักหกโมงคนยังมาบ่หลายเทื่อหรือจังใดจุดนี้เพิ่นเอาป่ามาลง อันนี้เป็นเป็นเป็นรถเป็นถังเป็นถังนี่เป็นถังป่าได้ คนกำลังมาเดินทางมากัน เป็นตลาดที่มีพื้นที่เอ๊ะโตยังเป็นตลาดที่มีพื้นที่กว้างกว้างกว้างเออทางในนี่น่าจะเป็นตลาดเลยคนเอาของลูกชิ้นนี่ขายพวกซีนซีนสดๆ ชิ้นสดๆตอนเช้าทุกคน สดๆ
ยิ้มบ่ออกสิขายพอดี
<laughs>
มาที่ที่ไหนของ
มาแต่นครหลวง
นครหลวงเวียงจันทน์
โดย
ช่องใดฮะ
ซ่องประดับดิน
ว่าสิได้ติดตาม
ซ่องประดับดิน ฝากติดตามหน่อยเด้อ อ๋อนี่ผสมมันใบอันนี้ไว้เลยนะ
อบเลย
อบเลยวะ อ๋อ ซื้อแล้วก็เอาไปอบได้เลยไม่ต้อง
ได้อบเลยซื้อไปแล้วก็ได้อบเลยอันนี้ค่ะ
ดีๆเนาะหาก็เคยเห็น สิ้นสดๆเนาะ ยังสดๆใหม่ๆอยู่
งามงาม งามทุกคนเลย
เลย <laughs> ขาหมูอันนี้ คนกำลังมากัน อันนี้ขายโลสห้าพันกีบอ่ะ
โดยแม่นแล้ว
โอ้เราดินซื้ออยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์คือว่าสี่สิบ สามสิบห้าหรือว่าสี่สิบอ่ะบ่แน่ใจ แต่วันนี้เพิ่นขายสามห้าสามห้านี่ก็ถูกเลยถูกหลาย
ค่อยส่งคนมาให้ค่อยออกพร้อมว่า
เดี๋ยวนะเป็นสองไอ้น้องวะ
ได้ไงได้เลยดอก
อ๋อ โดยโดยขอบใจขอให้ขายได้มันๆเด้อขายหลายๆเด้อ ขายดีบ่
ขายดีอยู่
เอ้ยขอบใจ ขอให้ขายหลายๆเด้อ
มาขาย
โดย
เย้คนงามเบื้องนั้นก็มี
โดยขอให้ขายมันๆหลายๆเด้อ
โอ้สาธุไอ้สมพรป้า
โดย แต่ละมื้อนี่ขายหมดนี่เลยบ่
โตหนึ่งโตปลาย
อ๋อโดย
มาดามาเซ้ยเด้อ
โดยมื้อหน้าจะมาซื้อซอยขอให้ได้ขายหลายๆเด้อ
งามแล้วงามแล้ว
โดยโซนที่ประดับดินยางมานี่จะเป็นขายซีนทั้งหมดเลยคนยาวเข้าไปด้านในพุ่นน่ะ กว้างอีหลีกว้างอีหลี ใหญ่สุดๆเลย จะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งโซนที่เป็น ขายเป็นพวกป่า อันนี้ป่า
โลหลายโลสาม
อันนี้เป็นปู ว้าสะอ่อนแนวอยู่แนวกินครับ เป็นผักเป็นหมากไม้เป็นของป่าของดง สุดยอดหลายสุดยอดหลาย
ตลาดเด้อตลาดเด้อ ซื้อปากกาได้มาพัน โลกพันกีบนี่ เก้าพัน
แล้วตลาดที่นี่เพิ่นบ่ได้ขายแพงอะทุกคน อยู่นี่จะขายถูก เป็นผักเป็นซีนเป็นหยังก็ราคา เพราะที่ว่าเราดินเคยไปในตลาดในนครหลวงเวียงจันทน์นะรู้สึกตลาดนี้จะถูกกว่า โอ้หอมอีหยังคือต้นใหญ่แท้หอมลาวหรือหอม
อ่าหอมงามหอมงาม
หอมงามหวะ
หอมมันงาม
อ๋อก็เลยต้นใหญ่เนาะ
เอออันหอมกี่ไรมันต้นน้อย
งาม งามคือแม่ค้าเลย
สาธุ
ขอให้ได้ขายหลายๆเด้อ
สาธุ
ใจ ปั่นประดับดินเป็นคู่บานะว่าเราข้าเจ้าก็สาธุ
เอาอย่างไรไปซื้อมาแตงมาบวชค่อยแน่นี่ไอ้ เจ้าอยู่ที่ใดสะ
อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์
โอ้มาไก่
มาไกลมาเลาะเที่ยว
เบิ่งในของทานก็
มีแต่แนวแซ่บเนาะ
อืม
แต่แนวมัก
แนวแซ่บมากินข้าวนำเฮาล่ะ
เดี๋ยวขอบใจเชิญแซ่บเด้อกินป่าวะ
กินปลา
เป็นตาแซ่บเนาะ
เออ
มาแต่เช้าๆวะนี่
มาแต่สองโมงเช้า
อ๋ออันนี้มันขายตั้งแต่ตอนดึกๆพุ่นเลยวะ
เออเฮาเพื่อเฮามาดิค่ะเฮามาเฮาอยู่บ้านนอกคุณได้ล่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้เขาเอามาเองเลยวะไม่ได้มาซื้อมาขายต่อวะ
อัน บางอันก็อยู่อยู่สวนลานเฮาเฮาก็ซื้อคือกันแต่ว่าซื้อมาแต่บ้าน
โอ้ต้องออกมาแต่เช้าๆเนาะ
บางอันบ่มีเฮาก็มาซื้อตลาด
ไปได้ขายหมดเด้อ
สาธุสมพรปากเลยล่ะ
<laughs> ให้ขายหลายๆมันๆเดี๋ยวเข้าใจเข้าใจเลย
ขอบใจให้พรเฮาเฮงเฮงเด้อล่ะเด้อให้เฮาเฮงเด้อ
รู้สึกว่า เพิ่นใจดีใจดีคนอยู่ใน อ่า Thakhek นี่นะทุกคน เฮาเว้าหยังเพิ่นก็สาธุ <laughs> พระดินจนรู้สึกว่าตัวเองเป็นครูบาละ <laughs> กล้วยบักหลายกล้วย เป็นตลาดที่สุดยอดอีหลี นี่แหละทุกคนประเทศลาวเรา ดินฟ้าอากาศอุดมสมบูรณ์ดินน้ำอุดมสมบูรณ์เนาะ ก็ เป็นผักเปลือกหมากไม้ ก็อาจจะมีเป็นผักหรือหมากไม้บางอย่างบางชนิดที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ แต่ส่วนหลายส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นผักเป็น อย่างที่มาจากประเทศลาวนี่แหละ
มาไข่เน่า เป็นยา
บ่แม่นโกโก้อ่ะ
บ่
โอ
มาไข่เน่า
้ อ๋อขายเพชรยาวะ
เออ
เป็นยาดีอย่าง
ดีตับ ดีเบาหวาน ดีเจ็บเส้น
เอาไปต้มอ่ะต้มใส่น้ำกิน
บองเหล้าก็ได้ ต้มน้ำก็ได้
อ๋อ โดยโดยโดยเข้าใจ
จ้า
บ่ฮู้สิย่างเลาะไปทางใดทุกคนเป็นตลาดที่ใหญ่แฮงแล้วก็ มีขายอีหลังหลายๆอย่าง ม่วง
มักม่วงโลเท่าไหร่บ่ ม่วงตัวหน้าตัวทางหลังห้าพันตัวทางนี้หกพัน
อืม
ตัวนั้นมะม่วงชุก
อ๋อพวกมัน เบิ่งผักกะหล่ำปีผักกาดทุกคนความหลาย
นี่ก็โลห้าโลได้ ได้ เอาผักกะหล่ำบ่
เอ้ย <laughs> ผักกำลังงามๆเนาะ
ผักงามบ่ได้ขาย ระวังเพื่อซิบกลางแตกเด้อ
<laughs>
รับโลกเลย แตก
เจ๊เจ๊ เฮ้ยพี่นะ เออยางรถช็อตมันหน้าเขาบริชุกให้เลยเด้อ
แล้วถ่ายรูปแล้วถ่าย
โอ้ผัก เขือ นี่มันเอามาเป็น คันรถหกล้อคันรถสิบล้อพู้นน่ะ ผักหลายๆเอามาแล้วเพิ่นก็มาจัดใส่เป็นถุงๆแบบนี้แล้วขายส่ง ป้าดาวดินบ่ฮู้สิย่างไปทางใดมันเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็กว้าง แล้วก็มีขาย โซนนี้ได้เป็นโซนที่ขายเป็นพวกผักหมากไม้เป็นพวกซี้นพวกปลาทั้งหมดเลยทุกคนโซนนี้ มีทั้งที่อยู่เป็นกลางแจ้งแล้วก็อยู่ในร่ม เข้ามาด้านใน ก็จะเป็นขายเป็น อิหยังเครื่องใช้ในครัวเป็นเสื้อผ้าเป็นเกิบ เป็นอิหยังต่างอย่างในอันนี้ก็ขายเป็นพวกหอมพวกกระเทียม อาจารย์ก็มาเอาแบบนี้ เอาไปขายต่ออยู่ตามตลาด ชุมชนบ่ตลาดไอ้ ตามแถวบ้านแถวหยังหั้นนะ นะ แล้วก็กว้างแล้วก็ใหญ่ ว่ามาหลายรอบแล้วกว้าง อ๋อแถวนี้จะขายเป็นพวกอาหารทะเล เป็นพวกอาหารแช่แข็ง อาหารสำเร็จรูปอิหยังต่างๆล่ะโซนนี้ ปลาก็มีทางนี้ก็ อ๋อ อ๋อ มาแถวนี้มันจะมีขายเป็นของกินสุก ขายมีเฝอ มีข้าวเปียก มีหยังอยู่ ให้นั่งกินได้อยู่แถวนี้ โซนของกินสุก โซนร้านอาหาร โซนขายเสื้อผ้า ขายผัก ขายหมากไม้ ขายซี้น ขายปลา มีหมดเลย อยู่ในนี้น่ะ คือมีครบอีหลีอะ พวกของกินสุกนี่ พวกปิ้ง
ฮะ
<laughs>
อืมถ่ายเอาแน่
ขายเอาแน่
อืม
บ่มีปิ้งปลาเนาะ อยากกินปิ้งปลานะ
มีก็ต้นช่วยหมดละลูก
แม่นหลาตอน
ต้นเจ้าค่าปิ้งอัน
อ่ะ อันนี้ปิ้งอิหยังนี่
อืม ปิ้งไก่ลูก
ไก่คือเป็นจั่งซี้
ไก่พันธุ์นั่นนะฮะ
อ๋อ
องมัน
เออ
ไก่พันธุ์โค้งมันนั่นเด็ดลูก
อ๋อ
นี่ควาย
หวา
เนื้อควายอืมอันนี้เนื้อของงัวนี่
เนื้ออิหยังเกาะ
ตัวนี้งัว
อ๋อ งัวอันนั้น
ตัวนี้ควาย
อันนี้ควาย อันนี้หมูเนาะ
ตัวนี้หมูตัวนี้
เออ
หนังไก่
ไก่ปิ้งเท่าไหร่เนี่ย
ปิ้งเจ็ดพัน
มา
สามปิ้งเก้าพัน
เอาให้ปิ้งหนึ่งแหน่อุ่นให้แหน่
เออ
ขายข้าวเหนียวนำบ่
ข้าวเหนียวน้ำ
ข้าวเหนียวห้าพันเด้อ
ข้าวเหนียวเท่าไหร่เขามา
ห้าพัน
อืม
เออ ปิ้งเจ็ดพันทุกคนบ่ได้แพงเลยนะ อาหารถูกหน่อยพี่เนาะ
เออซื้ออาหารลูก
อาหารถูก
ไข่ไก่แพงไหนมันไม่ซื้อ
อ๋อ
อืมมีเงินหลาย
<laughs> มาเด้อมาเที่ยว Thakhek เด้ออาหารถูก อันนี้ปิ้งละห้าพันกีบ เบิ่งเบิ่งปิ้งละห้าพันกีบนี่บักใหญ่ๆถ้าเป็นอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นี่สิบสอง อันนี้นะ อันนี้เจ็ดพัน อันนี้เจ็ดพันถ้าอยู่เป็นนครหลวงเวียงจันทน์ก็สิบพันหรือสิบสองนี่แหละ สิบสอง บางบอนก็อาจจะขายเป็นสิบห้า แล้วก็ถือว่าถูกหลาย แล้วก็อยู่นี่ถ้าเราซื้อนี่แล้วเพิ่นแถมแจวให้พร้อมนะ ซื้อแล้วก็ได้แจวพร้อมนะ เอ้ยขอบใจเด้อ
เออขอบใจหลาย
มาเลาะตลาดเมื่อยก็สามารถมานั่งกินข้าวกินอหย่างอยู่นี่ได้ เบิ่งความยิ่งใหญ่ของตลาดนี้ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศบางส่วนในตลาดหลักสาม เมือง Thakhek แขวงคำม่วน ประเทศลาวทุกคน เดี๋ยวพระดินจะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ไว้มาเที่ยวกันเด้อเมือง Thakhek แขวงคำม่วนแห่งนี้ สำหรับคลิปนี้พระดินจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งสบายดี